สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้เกอร์จะมาเจาะลึกครับลิเบโร่ของไทยในสนามที่สองครับมีโอกาสจะเป็นใครได้บ้างนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าในตำแหน่งลิเบโร่นะเป็นอีกตำแหน่งหนึ่งครับที่แย่งกันดุเดือดพอสมควรเลยครับเพราะว่าเล่นดีกันหลายคนเลยครับแน่นอนว่าเรามีการแจ้งเกิดกันมาแล้วนะครับกับทางด้านของน้องเอ๋ยนะกัญญารัตน์คำวงนะครับที่ทำผลงานได้เป็นอย่างดีเลยนะครับในสนามแรกนัดเจอกับฝรั่งเศสนะครับแน่นอนว่าพวกเราจะมาคาดการณ์และร่วมวิเคราะห์กันครับว่าลิเบโร่ในสนามที่สองเนี่ยมีโอกาสจะเป็นใครได้บ้างนะครับเพื่อนๆและเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับอย่างที่เราทราบกันครับว่าทีมชาติไทยของเรานะครับก็มีโปรแกรมการแข่งขัน วี เอ็น แอล สนามที่สองเนี่ยที่ต้องบอกว่าสำคัญมากๆสำคัญสุดๆครับเพราะว่าไทยเราเนี่ยมีการเจอคู่แข่งที่ต้องบอกว่าอยู่ในลักษณะที่ทีมชาติไทยมีโอกาสเอาชนะได้นั่นก็คือเช็กกับบัลแกเรียนั่นเองนะครับถ้าทีมชาติไทยของเราสามารถเอาชนะเช็กแล้วก็บัลแกเรียได้นะครับเพื่อนๆมันหมายความว่าโอกาสที่ทีมชาติไทยจะตกชั้นเนี่ยมันน้อยมากๆนะครับในมุมของโอ๊กเนี่ยโอกาสรอดตกชั้นเนี่ยมากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเจอกับทางด้านของเช็กแล้วก็บัลแกเรียเนี่ยคือสิ่งสำคัญมากๆนะครับย้อนกลับไปในสนามแรกครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยลงเล่นนะครับเจอกับโปแลนด์เจอกับเบลเยียมเจอกับตุรกีแล้วก็เจอกับฝรั่งเศสนะครับก็ทีมชาติไทยชนะหนึ่งเกมนั่นคือการชนะฝรั่งเศสนะครับในเกมที่ชนะฝรั่งเศสเนี่ยต้องยอมรับกันจริงๆว่าการลงเล่นของน้องเอ๋ยกัญญารัตน์นะครับมีส่วนสำคัญมากๆที่ทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยได้รับชัยชนะในวันนั้นนะครับหลายๆลูกที่น้องเอ๋ยเนี่ยขุดขึ้นมาแล้วก็ทำการ counter attack ได้ดีในหลายๆครั้งเลยครับตรงนี้เป็นจุดเด่นของน้องเอ๋ยมากๆนะครับก็คือมีความสามารถที่รวดเร็วมีปฏิกิริยาที่ว่องไวถึงแม้ว่าน้องเอ๋ยเองเนี่ยอายุจะยังน้อยอยู่ก็ตามนะครับเพื่อนๆโดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับทีนี้ครับเรามาสรุปกันสักนิดนึงนะครับว่ามีใครมีโอกาสเป็นไปได้บ้างนะครับในสนามที่สองนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามีอยู่ด้วยกันหลายคนเลยทีเดียวนะครับลิเบโร่ของเราเนี่ยสามสิบคนเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสี่คนแน่นอนครับคนแรกที่โอ๊กมองว่ายังไงก็ต้องติดไปนะครับนั่นก็คือทางด้านของปิยนุชแป้นน้อยครับกัปตันแป้นของเรานะครับกัปตันแป้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่เล่นได้เสถียรนะในมุมมองของโอ๊กเนี่ยกัปตันแป้นเนี่ยเล่นได้เสถียรมากๆแล้วก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ในลิเบโร่เลยแหละครับผลงานเนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมทำได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ๊กว่ายังไงแล้วนะครับปิยนุชแป้นน้อยเนี่ยก็เป็นคนแรกนะที่ยังไงทีมชาติไทยก็ขาดไม่ได้ในตำแหน่งลิเบโร่เลยนะครับแล้วเรื่องของการขุดนะครับเพื่อนๆก็อยู่อันดับที่เจ็ดนะครับของ วี เอ็น แอล ทั้งหมดเลยนะอ่าปิยนุชแป้นน้อยเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ยังไงนะครับก็ต้องต้องมีไป ในตำแหน่งลิเบโร่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประสบการณ์ในการเล่นในลีกต่างประเทศประสบการณ์กับทีมชาติไทยเนี่ยยังไงก็ต้องมีอย่างแน่นอนนะครับส่วนอีกคนนึงครับที่โอ๊คมองว่ายังไงก็น่าจะมีโอกาสติดนะครับผลงานดีจากเกมฝรั่งเศสนั่นก็คือน้องเอ๋ยกัญญรัตน์คำวงนั่นเองตัวของน้องเอ๋ยเองนะครับอายุ ยี่สิบ ปีนะครับเพื่อนๆทำผลงานได้ดีมากๆในแมตช์ที่เจอกับฝรั่งเศสนะครับในเกมที่เจอกับฝรั่งเศสเนี่ยขุดไป แปด ครั้งนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับบางจังหวะเนี่ยที่เราคิดว่าบอลเนี่ยตายไปแล้วแต่ทางฝั่งน้องเอ๋ยเนี่ยก็ไปสามารถที่จะขุดกลับมาได้นะครับทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยก็ไม่ได้เสียแต้มงั้นไปง่ายๆนะครับรวมถึงเราเองเนี่ยผมมองว่าต้องการลิเบโร่ที่มีปฏิกิริยาที่รวดเร็วแบบนี้คือวิ่งสู้ฟัดตลอดนะครับเพราะฉะนั้นน้องเอ๋ยเป็นอีกหนึ่งคนครับที่มีโอกาสไปในสนามสองแน่ๆเพราะว่าพิสูจน์ตัวเองแล้วกับเกมฝรั่งเศสว่าสามารถเล่นได้แล้วก็สามารถที่จะพาทีมชาติไทยของเราเนี่ยไปลุยต่อในสนามที่สองได้โอ้ก็น้องเอ๋ยเนี่ยมีโอกาสมากๆเลยนะครับส่วนอีกคนนึงครับนั่นก็คือทางด้านของนิชกรวันศุกร์นะครับน้องอิงของเรานั่นเองนะครับถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้รับโอกาสเล่นใน วี เอ็น แอล นะครับเพื่อนๆแต่ตัวน้องอิงเองเนี่ยก็ได้รับโอกาสเล่นใน ซี วี League ปีที่แล้วแล้วนะครับก็คือมีความคุ้นเคยมีความคุ้นชินกับพี่ๆในทีมชุดใหญ่อยู่ประมาณนึงนะครับตัวของน้องอิงเองเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าฝีไม้ลายมือเนี่ยไม่ธรรมดานะครับบางคนเรียกโคจิมะเมืองไทยนะครับก็ปฏิกิริยาไวมีความรวดเร็วแล้วก็ทุ่มเทเป็นอย่างมากนะครับตัวของน้องอิงเองเนี่ยโอกว่ามีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันครับที่สนามที่สามเนี่ยจะได้ไปนะครับตรงนี้สำคัญมากๆนะครับน้องอิงโอ๊คมองว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เราจะต้องจับตาดูครับว่าผลงานจะเป็นอย่างไรนะครับส่วนทางด้านของน้องแบมจีดาภาครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกคนนึงเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะได้ยินชื่อน้องแบมจีดาภามาประมาณนึงแล้วเพราะว่าแบมเองก็เข้าออกทีมชาติไทยอยู่ตลอดนะครับจริงๆแบมเนี่ยอายุเพียงแค่ยี่สิบสามปีเท่านั้นนะถามว่าผลงานในสนามแรกเป็นอย่างไรเนี่ยโอ๊คมองว่าก็โอเคในระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าต้องยอมรับกันจริงๆว่าในสนามแรกเลยครับทางฝั่งของน้องเอ๋ยเนี่ยโดดเด่นมากจริงๆโอกาสในสนามที่สองเนี่ยในมุมของโอ๊คเนี่ยมีก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่ถามว่าเยอะไหมเนี่ยอันเนี้ยต้องวัดใจโค้ชออสนะครับว่าจะเลือกน้องแบมจิดาภาหรือไม่นะครับวันนี้ถ้าเราจะมาพูดกันนะครับอย่างสนามแรกเนี่ยเราเอาลิเบโร่ไปสามคนเราจะยืนที่ลิเบโร่ไปสามคนก่อนนะในมุมของโอ๊คเนี่ยยังไงเปลี่ยนนุชแป้นน้อยเนี่ยหนึ่งคนไปแน่ๆ นะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าประสบการณ์แล้วก็จังหวะการเล่นเนี่ยช่วยทีมได้เยอะนะครับแล้วก็คนที่สองอันนี้พิสูจน์ตัวเองแล้วในแมตช์ฝรั่งเศสนะครับนั่นก็คือน้องเอ๋ยกัญญารัตน์คำวงเนี่ยโอ๊คว่าไปแน่ๆนะครับได้ไปเล่นแน่ๆในเรื่องของการเล่นเนี่ยบางคนบอกเป็นพี่วรรณาสองนะครับซึ่งสไตล์วิธีการเล่นเนี่ยมีความคล้ายหน้าตาก็คล้ายกันด้วยนะเออแล้วก็ในเรื่องของ passion เนี่ยมาเต็มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าน้องเอ๋ยน่าจะเป็นคนที่สองที่ได้รับโอกาสนะครับส่วนคนที่สามเนี่ยอันเนี้ยต้องไปวัดใจโค้ชออสครับว่าจะเลือกน้องแบมจิดาภาหรือว่าน้องอิงนิชากรนะครับซึ่งในมุมมองโอ๊คเนี่ย โอกาสเป็นน้องอิงเนี่ยน่าจะสูงกว่าในระดับหนึ่งเพราะว่าน้องอิงเนี่ยยังไม่ได้รับโอกาสในสนามแรกโค้ชออสก็น่าจะอยากดูเลยครับว่าน้องอิงผลงานจะเป็นอย่างไร ในสนามที่สองนะอ่ะก็มีความเป็นไปได้นะครับที่โอกาสจะไปถึงน้องอิงมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับถ้าน้องอิงทำผลงานได้ดีก็ต้องมาวัดกันเลยครับว่าสนามที่สามเนี่ยจะเป็นใครกันบ้างตำแหน่งลิเบโร่เนี่ยถือว่าเป็นตำแหน่งที่โอ๊กว่าฟัดกันดุเดือดพอสมควรเลยนะไม่ว่าจะเป็นน้องอิงน้องแบมไม่ว่าจะเป็นน้องเอยรวมถึงเปียนุชแป้นน้อยนะครับก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่บอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยก็มีคนเก่งๆขึ้นมาโดยตลอดนะครับเพราะว่าลิเบโร่เนี่ยเป็นตำแหน่งที่อันดับแรกเลยคือเราไม่จำเป็นต้องตัวสูงไงเพื่อนๆเน้นแค่ความคล่องตัวเน้นแค่เกมรับดีๆซึ่งนักกีฬาไทยเนี่ยมีเยอะมากๆและโอ๊คเชื่อว่าในอนาคตตำแหน่งลิเบโร่เนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่ขับเคี่ยวเคี้ยวฟันกันแบบดุเดือดแน่ๆครับคือตอนนี้สี่คนเนี่ยยังดุเดือดขนาดนี้เลยครับเพื่อนๆอนาคตเนี่ยอาจจะมีเพิ่มเติมมาก็ได้เพื่อนๆนะครับจากชุดอายุยูต่างๆอะไรแบบนี้ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอดูครับว่าทางฝั่งของทีมชาติไทยจะเลือกใครในตำแหน่งลิเบโร่ครับเพื่อนๆคิดว่าใครแล้วคิดว่าจะเอาลิเบโร่ไปกี่คนเนี่ยก็สามารถเม้นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับในของโอ๊กเนี่ยตอนแรกที่ที่ได้การคาดการณ์ไปเนี่ย บอกสี่คนแต่มาคิดดูอีกทีเฮ้ยสี่คนก็เยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ๊กมองว่าสามคนเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่กำลังสวยในมุมโอ๊กนะย้ำอีกทีแล้วกันนะครับโอ๊กว่าปิยนุชแป้นน้อยโอ๊กว่าเป็นน้องเอ๋ยแล้วก็น้องอิงนะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นอย่างไรเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถพิมพ์มาได้เลยนะครับเพื่อนๆซึ่งก็คาดการณ์คาดเดากันเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการวิเคราะห์ในตำแหน่งลิเบโร่นะครับเป็นตำแหน่งหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นผู้ปิดทองหลังพระจริงๆครับคือแต่เป็นตำแหน่งที่สำคัญมากๆนะครับถ้าฝั่งนู้นตีไม่ตายเนี่ยลิเบโร่ขุดมาได้มันก็หมายความว่าเราจะสามารถที่จะ counter attack เป็นแต้มของเราได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นครับ รอชมรอเชียร์กันว่าลิเบโร่ของไทยจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งสามารถกดให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ